สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด3คู่นะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นเกมระหว่างเชลซีนะครับจะเจอกับลอสแองเจลิส FC นะครับทีมจากเมเจอร์ลีกนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับเชลซีหลังจากที่เกมล่าสุดพวกเขาเอาชนะเบติสไปได้ 4-1 นะครับคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ไม่ได้ลงสนามอีกเลยนะครับวันนี้เจอกับลอสแองเจลิส FC ก็ต้องบอกว่ายังเหนือกว่าเยอะนะครับเอนโซ มาเลสกานะครับจัดชุดใหญ่วันนี้เกมรุกก็จะมีพวกนิพัฒน์แจ็คสันโนนี่มาดูเอเก้นะครับโคพาเมอร์นะครับรวมถึงเปโดเนโตนะครับตรงกลางก็จะเป็นมอยเซสไซเซโดแล้วก็เอนโซ ฟ r นันเดสนะครับส่วนลอสแองเจลิส FC นะครับวันนี้มีเดนิสปูอองกานะครับเชมี่โอเบบิเซ่แล้วก็นาธานออดาสนะครับเป็น3ตัวรุกแม้ว่าฟอร์มของลอสแองเจลิส FC จะดีก็ตามนะครับ5เกมหลังสุดนี่พวกเขาไม่แพ้ใครนะครับชนะ2เสมอ3แต่ว่าการดวลกับเชลซีเป็นรองเยอะนะครับทั้งศักยภาพโดยรวมนะครับชื่อชั้นกระดูกบอลตัวผู้เล่นเพราะนั้นวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผมว่า2ประตูเชลซียิงถึงนะครับเพราะนั้นเชียร์เชลซีนะครับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างโบคาจูเนียร์กับเบนฟิก้านะครับคู่นี้เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเช่นเดียวกันนะครับโบคาจูเนียร์นั้นเกมล่าสุดเล่นในลีกนะครับแพ้อินเดเพนเดนเต้ไป0-1นะครับทำให้5เกมหลังสุดพวกเขาชนะแค่เกมเดียวนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับส่วนเบนฟิก้านะครับเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเล่นในฟุตบอลโปรตุเกสครับนะครับเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนในเวลา90นาที 1-1 นะครับก่อนที่จะไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับวันนั้นทำได้แค่รองแชมป์นะครับสำหรับฟุตบอลถ้วยนะครับเจอกันวันนี้เบนฟิก้าดีกว่านะครับทั้งชื่อชั้นแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับเกมรุกพวกเขาก็จะมีพวกนิโคลัสโอตาเมนดี้อังเคิลดิมาเรียวานเจลอสพาปิดิสนะครับกองหน้าทีมชาติสกีนะครับนำทัพส่วนโบคาจูเนียร์นะครับวันนี้มีมาคอสโรโฮนะครับมีหลุยเอ็ดวินคูล่านะครับมีเควินเชนอนนะครับมีแฟรงค์ปลาซิออสนะครับซึ่งโบคาจูเนียร์ความพร้อมดูไม่เป็นรองนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าดูชื่อชั้นตัวผู้เล่นก็ถือว่าเบนฟิก้ายังดีกว่าพอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้เพราะคู่นี้เชียร์เบนฟิก้าไปนะครับผมเชื่อพวกเขาน่าจะเอาชนะโบคาจูเนียร์ได้ใน90นาทีนะครับมาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลคอนคาเคฟโกครับนะครับเป็นเกมระหว่างจาเมกาเจอโกเตมาลานะครับคู่นี้เพิ่งเจอกันมาหมาดๆนะครับเมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะครับปรากฏว่าวันนั้นเป็นจาเมกาเปิดบ้านถล่มโกเตมาลาไป 3-0 นะครับวันนั้นเป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับวันนี้เจอกันในฟุตบอลโกลด์คัพนะครับอาจจะเล่นกันในสนามกลางนะครับแต่ว่าจาเมกาก็ยังน่าเชียร์กว่านะครับไม่ว่าเกมรุกจะมีมิเคลอันโตนิโอนะครับของหน้าจากเวสต์แฮมนะครับที่ยังเจ็บอยู่แต่ว่าพวกเลออนไบลี่เดมไลเกรนะครับก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเพราะวันนี้เชื่อว่าจาเมกาน่าจะใส่ในรุกแล้วก็ทีมเวิร์กที่เฉียบขาดกว่าเอาชนะโกเตมาลาได้นะครับเชียร์จาเมกาไปนะครับสรุปนะครับ3คู่วันนี้เชลซีเบนฟิก้าแล้วก็จาเมกานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ